สวัสดีค่ะป้าเดือนมารีวิวแบงก์ใหม่ของ ร.10 ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงค์ 1,000 บาทของ ร.10 รัชกาลที่ 10 เด้อพี่น้อง แต่ก่อนรีวิวรัชกาลที่ 9 วันนี้มารีวิวรัชกาลที่ 10 ให้เบิ่งพี่น้อง นี่พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 10 นี่พี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บสะสมไว้เด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็เก็บสะสมไว้คือกัน เอาไว้เบิ่งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นเขาเจ้าพิมพ์ออกมา เฮาก็เก็บไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ไว้ถ้าให้ลูกหลานเฮาเบิ่ง คันเฮาใช้เบิดเฮาก็บ่ได้เก็บคือว่าล่ะพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยเอามารีวิว อันนี้รัชกาลที่ 10 เด้อพี่น้อง มารีวิวรัชกาลที่ 10 ให้เบิ่ง นี่รัชกาลที่ 9 นี่รัชกาลที่ 10 พี่น้อง แบงค์ 1,000 บาท นี่เบิ่ง เพิ่นเสด็จ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง เห็นบ่ สวยงามพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแบงค์ 1,000 บาทอยู่หม่องนี้พี่น้อง แบงค์ 1,000 บาทอยู่หม่องนี้ เบิ่งเลขกำกับแบงค์เด้อพี่น้อง มีตัวหยังแหน่ เลขกำกับแบงค์ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเลขกำกับแบงค์ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน 7 งองูพี่น้อง งองู ขอไข่เนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวๆ เบิ่งใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง ขอไข่คือหยังเนาะนี่เนาะ ตัวหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนคือยังบ่นั่น สิแม่นขอไข่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ โอ้ย ขอไข่คือหยังเนาะ ตาบ่เห็นหุ่ง ตัวน้อยๆ ตาก็บ่เห็นหุ่งพี่น้อง เอาแต่เลขก็พอแล้วเนาะ แต่เลขก็พอแล้ว โอ้ย ตาบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย เลข 378 7032 032 เด้อ เลขท้ายพี่น้องเอ้ย เลขไทย เลขอาราบิก 7 4 3 7 3 7 378 7032 พี่น้อง 378 7032 เนาะ เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นดอกไม้ คันเฮาเฮ็ดจั่งซี้สิเห็นดอกไม้เหลื่อมๆ อยู่ทางในพุ้นพี่น้อง เห็นบ่ เป็นลายเซ็นนำ พระบรมฉายาลักษณ์ เห็นดอกไม้เหลื่อมวิบวับวิบวับอยู่หั่นพี่น้อง ในช่องน่ะเห็นบ่ เบิ่งดอกไม้พี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อ กราบงามในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนเอามารีวิวให้เบิ่ง รัชกาลที่ 10 ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เป็นที่ระลึกทางด้านจิตใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ อันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย กราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อ ว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching. เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ